ปัญหาบ่อพังแนวนี้ แก้จั่งใด คลิปนี้มีคำตอบครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการพาชมสวนกับบ่าวเเขกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนของบ่าวเเขกเด้อครับ อยู่โคกหนองนาของบ่าวเเขก ตามหัวข้อครับ การขุดคลองไส้ไก่แบบบ่ปูผ้า คือลักษณะที่พี่น้องเห็นแนวนี้นี่ครับนี่ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้บ่อเขาพัง บ่าวเเขกมีวิธีแก้อยู่ครับ อันดับแรกเลยครับ การขุดคลองไส้ไก่แบบเฮาบ่ปูผ้า และเฮาก็อยากปล่อยน้ำใส่ แล้วก็แบบดินทรายนะครับพี่น้อง ปัญหาพื้นที่ดินทราย เขาสิเจอปัญหาขอบบ่อพัง เฮาสิแก้จั่งใด ให้เฮาขุดให้เป็นวงรีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้บ่าวเเขกนี่ขุดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเฮ็ดให้เกิดบ่อพัง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวที่แก้ปัญหาแล้วเรียบร้อยเด้อครับเด้อ ให้เฮาขุดลงเป็นวงรีครับ ครึ่งเสี้ยวจันทร์นั่นเอง แบบทรงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ให้ขุดลงเป็นวงรี เฮาสิแก้ปัญหาขอบบ่อพังได้ และก็ตอนที่เฮาปล่อยน้ำลงทีแรกนี่ คนอย่าลงครับ คนอย่าลงน้ำ เวลาปล่อยน้ำลงทีแรกนี่ คนอย่าลงน้ำ แล้วก็อย่าให้สัตว์ อย่าให้หยังลงน้ำ น้ำสะเทือน ขอบบ่อจะพังครับ เพราะว่าดินบ่ทันอิ่มน้ำ พอหลังจากนั้น หลังจากที่เฮาปล่อยน้ำลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เฮารอเบิ่ง ให้เฮารอเบิ่งให้ดินเขาอิ่มน้ำก่อน เขาสิเป็นลักษณะนี้ครับ ดินอิ่มน้ำนี่ แนมเห็นบ่ นี่เขาสิเป็นซุ่มๆ จั่งซี้ หลังจากนี้เขาจะบ่พังอีกบัดนี้ เห็นบ่ พื้นที่ที่บ่าวเเขกถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่คือ เป็นดินทรายเด้อครับเด้อ บ่อดินทราย แต่ว่าฝั่งบ่พัง เพราะว่าบ่าวเเขกนี่บ่ได้โดดลง ตอนแรกเจอปัญหาดินพังอยู่ เพราะว่าอันหมาตกน้ำครับ ตอนแรกปล่อยน้ำลงช่วงดินแห้งๆเนาะ ดินบ่ทันอิ่มน้ำ หมาตกน้ำ บาดเขาเดี้ยนเนาะ หมาตัวลงไปเล่นน้ำ จอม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  ก็เลยเฮ็ดให้ฝั่งพัง บ่าวเเขกก็เลยรื้อขึ้นใหม่ บาดหลังจากที่นี่ก็ปล่อยน้ำขังไว้เลย แล้วก็เขาก็บ่พังครับ และอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ การแก้ปัญหาบ่อพังอีกอย่างหนึ่ง บ่าวเเขกก็มีเทคนิคอีกนำได้ บ่แม่นว่า เอ้า สิปล่อยแต่อันน้ำลงซื่อๆ หลักการอีกอย่างหนึ่งคือปลูกหญ้าอันนี้เด้อครับเด้อ บ่าวเเขกบอกบ่ถืกว่ามันชื่อหญ้าหยัง แต่ว่าทางในเขาสิเป็นหัวนะครับ สิรักษาฝั่งไว้อย่างดีเลย สิรักษาฝั่งบ่ให้พัง ยามน้ำฝนไหลลงมาบ่พังครับ พี่น้องก็สิหาบ่ยากดอกมั้งหญ้าแนวนี้ครับนี่ ส่วนมากก็จะมีทั่วไปนะครับ ปลูกไว้นำฝั่ง แต่ว่าสำหรับพี่น้องที่อยากใช้ว่า เอ้ย บ่าวเเขกปลูกหญ้ามันเปลืองพื้นที่ไปซื่อๆได้ว่าซั่น ปลูกหญ้าเปลืองพื้นที่ไปซื่อๆ อยากใช้ประโยชน์นำแหน่ได้บ่ว่าซั่น ก็ได้คือกันครับ เฮาบ่ปลูกหญ้า เฮาก็ปลูกผักบุ้งครับ นี่คือผักบุ้งแก้ว สามารถเป็นฮ่มให้ปลาได้พร้อม ให้เฮาปลูกเทิงฝั่งสูงๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปปลูกลงในน้ำ ปลูกไว้เทิงฝั่ง ให้เขาลงไปเองเขา เพราะตัวนี้บ่าวเเขกได้ปลูกไว้มื้อวานนี่ครับ มื้อวานมันค่ำบ่ได้ถ่าย ก็เลยมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ได้ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วพันธุ์เด้อครับเด้อ บ่แม่นผักบุ้งแก้วธรรมชาติเด้ ผักบุ้งแก้วพันธุ์ มีรสหวานแซ่บ กรอบอร่อย เหมาะสำหรับการเอาไปผัด นี่บ่าวเเขกได้ปลูกอ้อมเลยเด้ นี่ ให้เฮาปลูกอ้อมขอบสาไว้เด้อครับเด้อ ขอบบ่อ ตัวนี้ก็บักแตงโม ตัวนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกให้ลงนี่ดอก แต่ว่าเขาลงมาเองเขาก็บ่เป็นหยัง ถือว่าผลผลิตเริ่มเป็นหน่วยเด้ นี่บักแตงโมก็เริ่มเป็นหน่วยแล้ว ช่วงนี้เป็นที่น่าชื่นใจแล้วครับ เพราะว่าผลผลิตเริ่มได้แล้วนะครับ จักหน่อยก็ประสบความสำเร็จ <laughs> กับการผลิตเด้ แต่บ่แม่นว่าบ่ได้หมายถึงรวย มีกินก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นี่เห็นบ่ ผักบุ้งนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ปุ๋ยอยากใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็ปล่อยไว้บ่เป็นหยังครับ เห็นบ่ นี่ บ่าวเเขกปลูกไว้นำขอบ มีบักแตงโมนำ บักแตงโมก็ ปลูกไว้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ามักกินบักแตงโมตอนนี้สิทรงเหี่ยวๆแหน่เด้ออันผักบุ้งครับนี่เพราะปลูกไว้เมื่อวาน อีกจักหน่อยเขาก็ติดเพราะว่าปลูกบ่ยาก ปลูกไว้สูงๆแนวนี้ เพราะที่นี่ การปลูกผักบุ้งเพื่อรักษาดินพังเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะต้องขยันในการ รื้อผักบุ้งขึ้นเด้ เขาสิลงไปในคลองนี่ พอเขาลงไปในคลอง ถ้าเขาลงไป ถ้าเกินเมตรหนึ่งให้เฮาตัดถิ่มนะครับบ่ตัดถิ่มก็ตัดยอดไปขาย เลี้ยงปลาไว้ให้เขากินยอดผักบุ้ง ถ้าเขาลงไปหลายแฮงเฮาก็ตัดขึ้นตัดขึ้น การปลูกผักบุ้งนี่ ตอนปลูกน่ะง่ายโพดครับแต่ว่า ปัญหาที่เราสิเจอหลังๆก็คือ ปัญหาผักบุ้งหลายโพดบัดนี้เอาขึ้นบ่ทันนี่ถ้าเฮาขี้คร้านนี่ เรียบร้อยเลยเด้หกเต็มสาเลยเด้ครับ นี่คือปัญหา แต่ว่า เฮาก็สามารถติดต่อตลาดได้ว่า เฮานี่ มีผักบุ้ง สามารถเอาไปขายได้ เฮาทำการตลาดได้ ผักบุ้งแก้ว แบบสายพันธุ์ที่บ่ฝาดนี่สามารถ เอาไปขายได้แถวๆบ้านบ่าวเเขกนี่ยอดละ2 บาทเลยเด้ ยอดละ2 บาทฟังบ่ผิดครับ เพราะว่าบ่าวเเขกซื้อมา ตอนเอามาเพาะพันธุ์นี่ก็ยอดละ2 บาทคือกัน <laughs> ซื้อทำท่าว่าโอ้ยอันซื้อมาผัดครับว่าซั่นแต่ว่าบ่าวเเขกก็มาปลูกหั้นนะ อัน ย้านเจ้าของสวนเขาว่าโอ้มันจะเอามาแข่งกูตัวนี่ย้านเขาว่านะบ่แม่นหยังเด้ บ่าวเเขกก็เลย อันขอซื้อแหน่ครับสิเอาไปผัดดอกว่าซั่นก็ผัดแหน่ส่วนหนึ่งอะนะกกเขาก็เอามาขยายพันธุ์ส่วนกกมันส่วนกกผักบุ้งก็เอามาขยายพันธุ์นะครับพี่น้อง แล้วที่นี่ได้แบบหลายเด้อบัดนี้เอามาขยายพันธุ์แล้วก็ได้แบบหลายนี่อ้อมสาเลยบัดนี้ ตอนแรกเอาไปลงในสาอัน สาใหญ่ เอาไปลงในสาใหญ่เพื่อขยายพันธุ์พอแตกยอดแตกหยังเนี่ยก็งัวกินแหน่ละก็เลยย้ายหม้อง <laughs> ย้ายหม้องเพราะว่าเป็นหม้องงัวลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอามาใส่ในคลองใส่ไก่ซะดีกว่าดูแลง่ายพร้อม แล้วคลองที่นี่มี3-4คลองพุ่นใด แต่ว่าคลองที่พังนี่กำลังสิแก้ปัญหานะครับนี่ กะฮู้แล้วว่าแก้ปัญหาแนวใด กะสิฮื้อขึ้นใหม่จักหน่อยนะครับ ให้ขุดเป็นวงรีเด้อพี่น้องเด้อ ขุดเป็นครึ่งวงกลม ขุดเป็นเคิ่งวงกลม ให้ทรงวงจั่งซี้นะครับ วง แต่ว่าตอนนี้ปัญหาบ่อพัง เดี๋ยวบ่าวเเขกสิเซาะๆ ลงใหม่ให้เป็นวงรีจั่งซี้ครับ แล้วผักบุ้งก็ได้ปลูกไว้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวแต่งคลองงามๆ ผักบุ้งก็สิเกิด เดี๋ยวก็จะปล่อยน้ำลงนะครับ นี่ผักบุ้ง ตอนนี้ต้นพันธุ์บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ต้นพันธุ์ขยายมาบ่ทันได้หลาย กับคลองนี่ปลูกมาได้ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ปลูกมาได้ฝั่งหนึ่ง แต่ต้องรอต้นพันธุ์มาอีก รอต้นพันธุ์มาอีก คลองนี่สิแต่งใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าปลูกผักบุ้งลงไปก่อน นี่หม่องขยายพันธุ์นั่น ต้นผักบุ้งบ่าวเเขกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ควายลงดูก็เลยย้ายขึ้นมานะครับ นี่พี่น้องเห็นเอาเจาะไอ้แจะนี่คือต้นผักบุ้งแก้ว ที่บ่าวเเขกได้ซื้อมาคักๆ เด้ครับพี่น้อง ยอดละ 2 บาทพุ้นเด้ เอาแม่นถืกๆ เด้ ตามที่จริงเขาปลูกเมล็ดก็ได้ แต่ว่ามันยาก ปลูกดน ใช้เวลาปลูกดน อ้าว หลังจากที่นี่ก็หม่องบ่อปลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้ขยายพันธุ์ผักบุ้งแก้วแล้ว เห็นบ่นี่ เขาสิลงมา ลงมา ตอนแรกลงมาเต็มนี่เลยเด้ บ่าวเเขกเอาออก บ่าวเเขกตัดออก เห็นบ่ ฮอยขาดมารอดปอดแป๊ดนี่ บ่าวเเขกตัดออก ปลาเขากินบ่ทัน แล้วก็คือเขาเกิดเร็วนะครับ แต่ว่าบางยอดก็สิบ่มีใบ เห็นบ่ ฮอยปลากินครับ นี่คือเลี้ยงให้ปลากิน บาดนี้พามาเบิ่งหม่องบ่าวเเขกปลูกอีกอย่างหม่องหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ผักบุ้งแก้ว ความคุณสมบัติพิเศษเขายอดที่งามจั่งซี้นี่ เห็นบ่ นี่ งามบ่ครับพี่น้อง นี่คือยอดละ 2 บาทเด้ สำหรับที่อื่นบ่าวเเขกบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด แต่ว่ายอดจั่งซี้ที่พี่น้องเห็นนี่คือยอดละ 2 บาทเลยเด้ อยู่บ้านบ่าวเเขกนี่แพงอีหลี แต่ว่าบ่แม่นว่าไปเก็บนำห้วยมาขายเด้ คนละแบบเด้ครับ อันแบบเก็บนำห้วยนั่นก็ผักบุ้งนาครับ ผักบุ้งนาคนละแบบเด้อกับอันผักบุ้งแก้วเด้อครับเด้อ นี่ หลังจากนั้นบ่าวเเขกก็สิพยายามปลูกไว้นำฝั่งนำฝั่งให้เขาเจ้าลอยลงไปในน้ำเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้นพันธุ์ยังบ่เพียงพอ ก็เลยค่อยๆ ค่อยๆ ขยายไปเรื่อย เพราะว่าต้นพันธุ์แพง ยอดละ 2 บาทแหมครับ แต่ว่า กะว่าเฮาปลูกสำเร็จแล้วเฮาก็มีหม่องขาย บ่แม่นหยังได้ ปลูกสำเร็จแล้วก็มีหม่องขาย เดี๋ยวนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารของบ่าวเเขกนี่ถือว่าเป็นที่พึงพอใจบักอย่างสูงเลย เพราะว่าต้นกล้วยก็งาม ต้นบักอึก็กำลังสิให้ผลผลิต ต้นบักพริกก็งามแล้วเด้นี่ นี่กำลังเป็นดอก คือบักพริกปลูกแบบอินทรีย์เขาก็จะบ่ต้นใหญ่ปานใดนะครับ ถึงเอาต้นแก่เนี่ยมาปลูก อาจจะแคะแกนอยู่หั่นนะครับ กะซ่าง เฮาปลูกไว้กินเนาะ เฮาบ่ต้องซีเรียส เฮาปลูกไว้กิน เหลือกินเฮาก็จั่งขายตามหลักเกษตรพอเพียง เพิ่นบอกว่าเฮ็ดที่อยู่ เฮ็ดส่ำกินว่าซั่นซะ เฮ็ดในส่ำที่เฮากินก่อน เฮ็ดให้เฮามีกินซะก่อน เหลือกินเฮาจั่งขาย เพิ่นว่า ทำให้เรามีอยู่มีกินก่อน พอมีอยู่มีกินแล้ว เหลือกินเฮาก็จั่งเอาไปขาย นั่นคือหลักเกษตรพอเพียง เพิ่นบ่ได้ว่าเฮ็ดแล้วแล้วรวยเด้ เพราะว่าบ่าวเเขกบ่ได้เห็นคำใดที่เพิ่นว่า ให้ประชาชนปลูกพืชแล้วรวย เพิ่นบ่ได้ว่า เห็นแต่ว่าเพิ่นว่า พึ่งพาตนเอง พึ่งพาตนเอง ก็คือเฮ็ดปลูกเองกินเอง ของใดที่เฮากินปลูกเอา พวกสัตว์คือกัน มวลใดที่เฮากินก็คือเลี้ยงเอา เลี้ยงกินเอง ไปซื้อตลาดก็แพงแม่นบ่ล่ะ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้ เขาก็จะหลายขึ้นบัดนี้ พอหลายขึ้น เฮาก็เอาไปขาย นั่นคือถูกตามหลักเกษตรพอเพียงเลย บ่แม่นว่าเพิ่นว่าเฮ็ดละรวยเด้ เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วให้เฮามีกิน มีอยู่มีกิน พออยู่พอกิน พออยู่พอกินแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ พอแบ่งพอปันบัดนี้ แบ่งปันให้ไผ แบ่งปันให้ญาติพี่น้อง เฮียนบ้านใกล้เฮียนเคียง พอแบ่งปันแล้วก็สิมีการอยากมาซื้อเด้บัดนี้ โอ้ย มีอันนั้นบ่ มีอันนี้แหน่บ่ ขอซื้อแหน่จักเล็กจักน้อยจั่งซี้แม่นบ่ จากที่เขาฮู้ว่าเฮามี เขาก็มาซื้อ นั่นคือหลักเกษตรพอเพียง บาดนี้ก็จั่งสิกลายเป็นธุรกิจ บ่แม่นว่าปลูกปุ๊บ โอ้ รวยปั๊บทันที ถ้าเป็นจั่งซั้น ชาวไร่ชาวนาเขารวยเบิดล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาสร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของ สร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของ ให้เฮามีอยู่มีกินก่อน ก่อนที่คิดว่าสิรวย เฮามีกินแล้วยัง เฮามีกินแล้ว เฮาจั่งสิได้ขาย นั่นคือการเฮ็ดเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งหลักการการขุดคลองไส้ไก่ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้บ่อพังเนาะพี่น้องเนาะ การแก้ปัญหาบ่อ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่าฮอดเวลาเฮ็ดงานละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำอำลาพี่น้องส่ำนี้ซะก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อท่านสิบ่ได้พลาดข้อมูลใหม่ๆ จากบ่าวเเขก สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ